สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเนื้อหาหรือคอนเทนต์ในครั้งนี้นะครับ จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ ที่กำลังมีข่าวร้อนการรัฐประหารโดยกองทัพอยู่ณตอนนี้ก็คือประเทศเมียนมานะครับ หรือที่เรารู้จักกันหรือเรียกกันอย่างเคยปากว่าประเทศพม่านั่นเองครับ เนื้อหาในวันนี้นะครับจะเป็นการตั้งกระทู้ของชาวต่างประเทศครับ ที่เขาสงสัยครับว่าณตอนนี้เนี่ยคนไทยกับคนพม่าเนี่ยมีทัศนคติหรือมีมุมมองต่อกันอย่างไรนะครับ โดยเฉพาะชาวพม่านั้นเขาคิดยังไงกับคนไทย เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของแต่ละท่านกันเลยครับ สำหรับความคิดเห็นแรกนะครับ เป็นความคิดเห็นของชาวเมียนมานะครับ โดยเขาได้บอกว่า ผมอาศัยอยู่ในย่างกุ้ง ผมเรียนจบจากมหาวิทยาลัยย่างกุ้ง สาขาวิชาเคมี ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยสักเท่าไหร่ แต่ผมรักคนไทยและประเทศไทยมากๆ ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่ดีมากๆสำหรับการท่องเที่ยว และมีความเจริญทันสมัยมากกว่าประเทศเมียนมา คนไทยนั้นมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนามากๆ แต่ประเด็นสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ พวกเขาได้ละทิ้งวัฒนธรรม ประเพณีหรือความเชื่อเก่าๆไป พวกเขามีความก้าวหน้าเป็นอย่างมาก มากกว่าประเทศเมียนมา โดยเฉพาะทางด้านธุรกิจ และการผลิต คนพม่านั้นจะชอบผลิตภัณฑ์และสินค้าจากประเทศไทยมากกว่าสินค้าจากประเทศจีน เหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมด พวกเราชาวพม่ารักประเทศไทยและคนไทย ความคิดเห็นถัดไปครับ ยังเป็นความคิดเห็นของชาวเมียนมานะครับ โดยเขาได้กล่าวว่า เมื่อก่อนคนเมียนมา มักจะคิดว่าคนไทยนั้นไม่ค่อยมีศีลธรรมสักเท่าไหร่ แต่ณตอนนี้ คนเมียนมานั้นเคารพนับถือในความมั่งคั่งรุ่งเรืองและความก้าวหน้าของคนไทยมากๆ และคนพม่าก็อยากจะไปให้ถึงจุดนั้นเช่นกัน คนเมียนมานั้นยังนับถือข้อเท็จจริงที่ว่าคนไทยมีความยึดมั่นและศรัทธาในพระพุทธศาสนามากๆ และประวัติศาสตร์ส่วนหนึ่งที่ทำให้คนพม่าภาคภูมิใจก็คือ ครั้งหนึ่งนั้น ชาวพม่าเคยเอาชนะและยึดครองประเทศไทยได้ ความคิดเห็นถัดไปครับเป็นความคิดเห็นของชาวตะวันตกนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ผมได้รับเชิญให้ไปเป็นคุณครูสอนที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ตอนนั้นผมใหม่มากๆสำหรับการมาประเทศไทย เหล่าบรรดาอาจารย์ชาวไทยมักจะพาผมไปเที่ยวยังจุดต่างๆของประเทศไทย มีอยู่ครั้งหนึ่ง พวกเรานั้นไปเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อเรียนรู้สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ข้อมูลพื้นฐานอย่างหนึ่งของอยุธยาก็คือ เมืองนี้เคยถูกทำลายโดยกองทัพพม่าเมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด และปัจจุบันอยุธยาได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวโบราณสถานที่สำคัญ และมีนักท่องเที่ยวมาจำนวนมาก ในทริปท่องเที่ยววันนั้น มีอาจารย์ผู้หญิงชาวไทยจำนวนสี่คน และอาจารย์ผู้หญิงชาวพม่าจำนวนหนึ่งคน ผมนั้นเป็นชาวตะวันตกเพียงคนเดียว ในตอนแรกที่พวกเราไปเที่ยวนั้น พวกเราก็ยังเดินอยู่กลุ่มเดียวกัน แต่แล้วอยู่ๆ กลุ่มอาจารย์ชาวไทยก็เดินแยกไปทางหนึ่ง ขณะที่อาจารย์ชาวพม่านั้นก็เดินไปอีกทางหนึ่ง ตัวผมเองก็เดินไประหว่างกลุ่มคนทั้งสอง โดยกลุ่มอาจารย์ชาวไทยนั้นกล่าวว่า คนพม่านั้นเป็นคนไม่ดีที่เคยมาบุกทำลายอยุธยา และเป็นพวกที่เชื่อถือไม่ได้ แม้กระทั่งปัจจุบัน ขณะที่ฝ่ายคุณครูชาวพม่านั้นก็บอกว่า กองทัพพม่าในอดีตก็ทำในสิ่งเดียวกันที่กองทัพไทยเคยทำกับพวกเขา หลังจากผมฟังทั้งสองฝ่ายแล้ว ก็รู้สึกสะท้อนใจ สิ่งที่ผมฟังนี้ดูเหมือนกับความขัดแย้งกันระหว่างกองกำลังของสหภาพ กับกองกำลังของสหพันธรัฐ สงครามสำหรับคนบางกลุ่มนั้นยังคงไม่จบสิ้นแม้ในปัจจุบัน ครับ และความคิดเห็นถัดไปนะครับ เป็นความคิดเห็นของชาวตะวันตกอีกท่านหนึ่งครับ โดยเขาได้กล่าวว่า เป็นเรื่องเล่าที่น่าสนใจมาก ผมชอบการสื่อสารเชิงสัญลักษณ์ ในเรื่องที่นักวิชาการไทยและนักวิชาการพม่าเดินแยกออกจากกันขณะที่ไปเที่ยวอยุธยา นับตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง คนไทยจำนวนมากที่ผมพบเจอ แม้กระทั่งคนที่เรียนจบสูงมากๆ ก็ยังคงมีทัศนคติที่ไม่ดีและความเข้าใจที่ไม่ค่อยดีนักเกี่ยวกับคนพม่า ผมอยากจะเปรียบมัน คล้ายๆกับความเป็นปฏิปักษ์กันระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศสในยุคสมัยเก่า เพื่อนบ้านติดกันที่มีอะไรเหมือนกันมาก แต่กลับรู้สึกแย่ต่อกันมากเช่นเช่นเดียวกัน เว้นแต่ว่าพลังของความรู้สึกแตกต่างหรือแตกแยกนั้นเกิดขึ้นในประเทศไทยมากกว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องเกี่ยวกับสงครามในอดีตกับพม่าเท่านั้น แต่ณขณะนี้มันยังเกี่ยวข้องกับแรงงานข้ามชาติชาวพม่าจำนวนมาก ที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย เพื่อมารับจ้างทำงานขนาดหนัก และทำงานในประเภทที่คนไทยนั้นไม่ทำกันแล้ว ผมคิดว่าระบบการศึกษาของไทยที่เน้นการสร้างภาพที่ดูดี และเน้นในเรื่องของชาตินิยมมากเกินไปนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เกิดทัศนคติเช่นนี้ ผมมีเพื่อนสนิทที่สุดคนหนึ่งที่ประเทศไทย และเขาเป็นคนพม่าที่พูดภาษาไทยได้ดีมาก และเขาก็ปฏิบัติตนกับคนไทยอย่างมีมารยาทมากที่สุด แต่เมื่อเวลาผมเล่าให้คนไทยฟังว่าผมมีเพื่อนเป็นชาวพม่า คนไทยที่ได้ฟังผมก็มักจะทำหน้าตาแปลกๆใส่ผม ความคิดเห็นถัดไปครับ ก็เป็นความคิดเห็นชาวต่างชาตินะครับ เขาได้กล่าวว่า ชาตินิยมของพม่าและชาตินิยมของไทยนั้น ถูกสร้างขึ้นด้วยวิธีที่แปลกประหลาดทั้งสองฝั่ง โดยทั้งสองประเทศต่างก็พูดถึงเชื้อชาติที่เป็นหนึ่งเดียวของตัวเอง ทั้งๆที่พวกเขานั้นใช้ภาษา วัฒนธรรม และศาสนาที่มีอิทธิพลมาจากประเทศอินเดีย และประชากรของพวกเขาจำนวนมากก็อพยพมาจากประเทศจีน ตั้งแต่ สองถึงสามพัน ปีมาแล้ว แม้กระทั่งชาวอินเดียจำนวนมากในปัจจุบันก็อาศัยอยู่ในไทยกับพม่า จริงๆแล้วทั้งคนไทยและคนพม่านั้นมีการผสมกลมกลืนและสูญหายทางเชื้อชาติกันไปตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม คนไทยและคนพม่านั้นก็มีความภาคภูมิใจที่ตัวเองนั้นมีตาที่โตกว่าประชากรของประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออก ซึ่งก็เป็นอิทธิพลมาจากพันธุกรรมของชาวเอเชียใต้ ในวงเล็บนิดนึงนะครับ แอดมินอ่านแล้วก็ตลกนิดนึงว่าในชีวิตแอดมินเนี่ยไม่เคยมีความภาคภูมิใจเลยที่ตัวเองมีตาโตกว่าคนจีนกับคนญี่ปุ่นนะครับ ไม่รู้ว่าชาวต่างชาติท่านนี้เนี่ยไปฟังมาจากไหนว่าคนไทยภูมิใจที่ตาโตกว่าคนจากประเทศเอเชียตะวันออกนะครับ ครับ และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ เขาได้กล่าวครับว่า ฉันเป็นคนไทย และฉันยอมรับว่าเมื่อก่อนนั้น ฉันมีความคิดที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เกี่ยวกับคนพม่าและประเทศพม่า ก็ตั้งแต่เรียนในระดับประถมศึกษา บางครั้งเราก็เป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน บางครั้งเราก็เป็นศัตรูกัน แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกนับถือพระมหากษัตริย์ของพม่า ประวัติศาสตร์ของพม่า และประชาชนชาวพม่า และหวังว่าพม่าจะได้รับการพัฒนาให้ดีขึ้นในทุกมิติ เราจะพัฒนาไปด้วยกัน และณปัจจุบันนี้ คนไทยก็มีทัศนคติที่ดีขึ้นต่อคนพม่า ไม่ได้มีความเกลียดชังหรือดูถูก อย่างเช่นในอดีตเมื่อก่อนอีกแล้ว ครับท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้ก็เป็นความคิดเห็นชาวต่างประเทศที่นำมาแปลให้ฟังกันนะครับ ก็จะมีความคิดเห็นอันสุดท้ายเนี่ยครับที่เป็นความคิดเห็นของคนไทยที่ไปแสดงความคิดเห็นนะครับ กระทู้นี้เนี่ยเขาก็อยากจะดูว่าคนไทยกับคนพม่ามีความคิดเห็นหรือทัศนคติต่อกันยังไง แต่เท่าที่แอดมินอ่านนะครับ ถ้าเป็นชาวพม่าที่มาให้ความคิดเห็นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีทัศนคติที่ดีกับคนไทยมากๆ อาจจะเป็นเพราะว่าประเทศเราเจริญกว่าเขาค่อนข้างมากทำให้เขามองคนไทยในแง่ที่ว่ามีความเจริญมีความพัฒนาและก็อยากจะเอาแบบอย่างนะครับ ขณะที่คนไทยจำนวนหนึ่งก็ยังคงมีความรู้สึกไม่ดีกับคนพม่าจากประวัติศาสตร์ ที่เราเรียนกันในห้องเรียนในหนังสือเรียน หรือแม้แต่ภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์ที่เราดูกันในทุกวันนี้ก็มักจะเล่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสงครามที่เราพ่ายแพ้ให้กับพม่าครับ ท่านผู้ชมครับ สุดท้ายของคลิปนี้ก็อยากจะเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับชาวพม่าทุกๆคนนะครับ ที่กำลังตกอยู่ในภาวะวิกฤตทางการเมืองนะครับ จากการยึดอำนาจรัฐประหารของกองทัพพม่านะครับ ก็เอาใจช่วยว่าอยากจะให้ประเทศเขาพัฒนาขึ้นมานะครับ เป็นประเทศที่มีทรัพยากรเยอะมาก มีกำลังคนหนุ่มสาวเยอะมาก แต่ก็ยังติดอยู่กับกับดักของการเมืองทำให้ประเทศไม่สามารถพัฒนาขึ้นมาได้จริงๆสักทีนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเขาพัฒนาขึ้นมาอย่างน้อย เขาก็เคยเป็นอดีตอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และเจริญรุ่งเรืองที่สุดอาณาจักรหนึ่งในอุษาคเนย์ครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามและให้เกียรติรับชมกันมาโดยตลอดนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินทำเนื้อหาดีๆมาฝากกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ